สำหรับคนรุ่นใหม่กับที่ทำงานกับเราเนี่ยเงินเป็นเรื่องที่สำคัญจริง แต่อีกสองสิ่งที่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆก็คือว่า Line เนี่ยสามารถให้เขาในลักษณะที่ว่า เป็น social value กับตัวเขาเอง การที่เขากลับไปบอกที่บ้านว่าเขาเป็นวิศวกรทำ Product Line Shopping ทำ Line Man ทำ Line Chat ทำ Line Sticker อย่างเงี้ย เขาพูดคุยกับที่บ้านเขารู้เรื่อง ไม่ว่าพ่อเขาหรือหลานเขา มันมีความเชื่อมต่อกัน เราอยากจะโตไปมากกว่านี้แต่มันเป็นอะไรที่ เรายังอยากจะทำอยู่แต่วิธีมันไม่ง่ายเพราะว่า เราโตจาก เรียกว่าเลยว่าตอนที่เรามา penetrate ตลาดเนี่ย growth ช่วงแรกเนี่ยเห็นค่อนข้างเร็ว เข้าใจว่าใน2ปีแรกเนี่ย ทีมผู้บริหารชุดนั้นเนี่ยก็ทำให้ LINE เนี่ยสามารถ win market ได้จาก chat application เจ้าอื่น แต่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็โตขึ้นมาเรื่อยๆเมื่อปี 2019 ที่มีการเปลี่ยนผู้บริหารกันเนี่ยตอนนั้นเรามีผู้ใช้อยู่ 44 ล้าน monthly active user ซึ่งในเชิงของการวางแผนธุรกิจเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยมันคือถ้าเกิดพูดภาษาชาวบ้านก็คือมันคือปลาย S curve ละ การที่ให้มันโตเนี่ยค่อนข้างยาก 2 ปีแรกเนี่ยเราได้ 30 ล้าน แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็โตค่อนข้างช้าละอีก 7-8 ปี down the track เนี่ยมันก็จะแบบว่าไม่ค่อยเยอะมาก แต่พอมาช่วงนั้นเนี่ย เราก็มีการปรับความคิดเรานิดหน่อยภายในองค์กรนะครับเป็นการทำงานร่วมกันทั้งบริษัทใน LINE ประเทศไทยเนี่ยแล้วก็มีทิศทางของการให้บริการที่จะตอบโจทย์การใช้ชีวิตของทุกๆคน หมายถึง user ทุกคน เสร็จแล้วโควิดมาพอดี เราก็ได้ตัวนั้นเป็นตัว accelerator เราก็โตจาก 44 ล้าน จนทุกวันนี้เรามี 54 ล้าน ถามว่า short term plan ยังไง long term plan เป็นยังไง long term plan ง่ายหน่อย เราต้องการเป็น first name in mind สำหรับคนต้องการใช้บริการบนโลกอินเทอร์เน็ต อันนี้ฟังดูแล้วมันกว้างนะครับ แต่ว่ามันคือ big picture ว่า ถ้าเกิด วิธีที่เปรียบเทียบง่ายๆคือว่าถ้าเกิดผู้ใช้ 54 ล้านคนของเราหรือมากกว่านี้เนี่ย ต้องการทำอะไรบนอินเทอร์เน็ตเนี่ย ไม่รู้จะไปที่ไหนให้นึกถึง LINE ก่อน by default เลยเขาต้องมาที่ LINE ก่อน เราจะมีบริการตอบสนองตรงนั้นหรือเปล่าเรายังไม่รู้ แต่เราจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อตอบให้แต่เขา first name in mind เขาต้องมาที่ LINE ก่อน ส่วนระยะสั้นใน 2-3 ปีนี้เนี่ย ผมมี 2 อย่างที่อยากจะ push หนักๆนะครับ ก็คือ 1 เราต้องการเป็น กลไกหลักของการที่จะช่วย SME และผู้ประกอบการรายย่อยในประเทศไทย นะครับ LINE เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่มี กลุ่มผู้ใช้ น่าจะหนึ่งในเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับเรามีอยู่ 54 ล้านคน เพราะฉะนั้น traffic เรามีคนที่ต้องการทำมาค้าขายอยู่บน LINE แพลตฟอร์มของเราค่อนข้างเยอะ Line Official Account ของเราเนี่ยโตจากปี 2019 เนี่ยจากประมาณล้านกว่าๆประมาณ 2 ล้านเนี่ยปัจจุบันอยู่ที่ 6 ล้าน Account ใน 2-3 ปีที่เราทำมาแล้วเราอยากทำต่อใน 2 ปีข้างหน้าเนี่ยคือว่าทำให้อันนี้เนี่ยไปอยู่ในมือทุกๆคนที่ต้องการทำมาค้าขาย แล้วเราจะพาตรงนี้มาเจอกับผู้ซื้อคือ 54 ล้านคนของเรา ผ่านแพลตฟอร์มที่เราเรียกว่า Line Shopping อันนี้ก็จะช่วยทำให้คนทำมาค้าขายคือ SME ขนาดเล็กได้ เราอยากจะไปเป็นส่วนร่วมในการช่วยเขาไปรอดใน 2-3 ปีข้างหน้านี้ นะครับนั่นคือเรื่องที่ 1 เรื่องที่2เนี่ยเป็นเรื่องที่เราอยากจะทำมาก แต่ว่า เรากำลังคิดวิธีทำที่เราจะทำได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือว่าการใช้ LINE เนี่ย ในการทำให้การบริการของหน่วยงานภาครัฐกับประชาชนเนี่ย มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นะครับช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเราเห็นการเอา Line Official Account และแพลตฟอร์มของ Line เนี่ย ไปบริหารจัดการสถานการณ์โควิดได้มีประสิทธิภาพค่อนข้างดี พอนึกออกใช่ไหมพอผมพูดแล้วนึกออกแล้วนึกออกว่าถ้าเกิดไม่มีหมอพร้อมผ่าน Line Official Account สถานการณ์อาจจะ บริหารจัดการได้ยากกว่านี้ ต้องให้เครดิตผู้บริหารชุดเดิมเขาทำไว้ค่อนข้างดี LINE เริ่มจากคนไม่กี่คนณวันที่ช่วงผมมารับไม้ต่อเนี่ยองค์กรค่อนข้างใหญ่แล้ว แต่ยังไม่เกิดการ spin off อะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นโจทย์ที่ยาก เพราะว่าคนเดิมทำไว้ดีแล้ว แต่อย่างหนึ่งที่ผมตอนนั้นเตรียมตัวไว้เลยก็คือว่า พยายามบอกตัวเองว่า แล้วก็บอกตอนนั้นผู้บริหารที่โดนโปรโมทขึ้นมาด้วยกันเนี่ยว่าอะไรที่ดีเราเก็บเอาไว้ อะไรที่เราคิดว่าเราทำให้มันดีขึ้นเราค่อยปรับ ก็ใช้วิธีนั้นเนี่ยเดินมาแล้วก็เรียกว่าโชคดีมาถูกทาง แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผม พยายามบอกตัวเอง ไว้ตลอดในช่วงที่รับตำแหน่ง CEO ใหม่ๆเนี่ยคือว่า พยายามฟังเยอะๆ จริงๆ ผมจะเป็นคนติด elaborate เยอะเวลาพูดผมจะชอบติดอธิบาย ผมก็ต้องพยายามบอกตัวเองว่าในช่วงนี้ผมต้องฟังคนเยอะๆ เพราะว่า เรามีคนเก่งๆ อยู่ในบริษัทค่อนข้างเยอะแล้ว จริงๆ แล้วเนี่ยทำต่อเนี่ยมันต้องเรียกว่าไม่ยากมันต้องเป็นพื้นฐาน แต่ทำยังไงที่เราให้มันเกิด growth ใหม่ step ใหม่ตัวนั้นเนี่ย อันนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่ถามว่าเตรียมตัวยังไงผมเตรียมตัวไว้ 2 อย่าง ก็คือว่าพยายาม ดูในสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้น แล้วก็พยายาม selective ว่าอะไรที่ดีอยู่เราก็จะ maintain ต่อ มันไม่จำเป็นมันไม่เหมือน เขาเรียกอะไรดีครับ มันไม่เหมือนภาครัฐบาลที่แบบกลับมาต้องเปลี่ยนนโยบายใหม่ทั้งหมดไม่ใช่ อันไหนดีเราทำต่อได้ แล้วก็ หลักๆเลยก็คือผมต้อง utilize เทคโนโลยีแล้วบุคลากรที่เนี่ยให้ได้มากที่สุด วิธีที่ดีที่สุดก็คือต้องฟังคนของเราเยอะๆ เพราะว่า คนของเราที่นี่อายุค่อนข้างน้อย แต่ก็เก่งกันทุกๆคนมันเหมือน ถ้าผมจะสร้างบ้าน แล้วถ้าเกิดผมจ้างสถาปนิกเก่งๆมา แล้วผมไปชี้บอกเขาหมดว่าตรงนั้นเอาอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันไม่ต้องจ้างสถาปนิกมาก็ได้ มันจ้าง draftman ธรรมดามาก็ได้ หลักการคล้ายๆกันครับ ก็คือให้เขาพูดเยอะๆ แล้วเราก็พยายาม make decision based on ตัวเลข based on fact แล้วก็ based on data กับน้องๆเนี่ยต้องฟังเขาเยอะๆ เขาเตรียมงานมาหนักมาก นึกสภาพว่าแบบน้องๆเตรียมงานมาแบบนั่งทำกัน4-5 ชั่วโมง มาพูด 3-4 นาทีปุ๊บแล้วเราพูดตัดบทแล้วอ่ะเข้าใจแล้วเนี่ยอันนี้ไม่ได้ผล อันนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือน้องๆก็จะแบบเริ่ม aggressive ละ สู้ฟังเขาไปเรื่อยๆ ถามคำถามที่เรียกว่า meaningful question เนี่ย เดี๋ยวพอเขาตอบไปสักพักเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีทางออกที่แบบมันเดินไปด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะกลับไปที่ผมพูดคือว่าหน้าที่ผมคือประมาณเล่น role เหมือน advocate ให้เขาแบบมีโอกาสที่จะแสดงศักยภาพที่ดีที่สุดในตัวเข้ามาผมว่าวิธีนั้นนะ ผมยังใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับแล้วก็ผมคิดว่าได้ผล ได้ผลจริงๆ บางทีได้ผลมากจนคนของเราได้งานที่อื่นที่ตำแหน่งที่สูงขึ้น
Turnover สูงไหมคะแบบนี้
ที่ผ่านมา turnover สูงไหมยอมรับว่า สูงกว่าที่ผมคิด แต่อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะฝากนะครับ มันมีคนกลับมามากอย่างที่ผมไม่เคยเจอเลย ผมทำงานมา 20 กว่าปีไลน์เป็นบริษัทที่มีคนลาออกไปแล้วแล้วกลับมาเยอะที่สุดสำหรับคนรุ่นใหม่กับที่ทำงานกับเราเนี่ยเงินเป็นเรื่องที่สำคัญจริง แต่อีกสองสิ่งที่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ก็คือว่า LINE เนี่ยสามารถให้เขาในลักษณะที่ว่า เป็น social value กับตัวเขาเอง การที่เขากลับไปบอกที่บ้านว่าเขาเป็นวิศวกรทำ Product Line Shopping ทำ Line Man ทำ Line Chat ทำ Line Sticker อย่างเงี้ย เขาพูดคุยกับที่บ้านเขารู้เรื่อง ไม่ว่าพ่อเขาหรือหลานเขา มันมีความเชื่อมต่อกัน อย่างที่สองเลยที่ผมเห็นสำคัญมากๆกับคนสมัยนี้เนี่ย น้องคนหนึ่งไอ้นี่เหมือนกันลาออกไป ภาพอย่างแล้วลากลับเข้ามา เขาบอกว่าที่นี่เนี่ย เขารู้สึกว่าเขามีส่วนให้คืนกับสังคม อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมันจะผูกกับเรื่องของที่เราต้องการจะเป็น ช่วย SME เขารู้สึกว่าจริงๆอ่ะไลน์ไปช่วยตรงนั้นได้ แล้วมันจะเป็น key กลไกหลักสำคัญ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ value ที่ น้องๆรุ่นใหม่ให้ความสำคัญมาก เงินเป็นเรื่องที่สำคัญครับแต่ไม่ใช่เรื่องที่สำคัญอย่างเดียว ถ้าเกิดสามารถเจอ balance ให้ทุกๆอย่างพร้อมกันเนี่ยมันก็ให้ได้ทั้งความมั่นคง ความภูมิใจแล้วก็ satisfaction ในการทำงาน